สวัสดีครับสนิกลันเทียสครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า On นะครับ ตัวนี้นะครับ rare item สวยตั้งแต่กล่องนะครับ กล่องเนี่ยจะบอกว่า limited มากนะ คือเขาต้องจ้างศิลปินมาออกแบบมาวาดรูป อันนี้คือรูปวาดนะครับ เป็นของศิลปินนะครับ ไม่ใช่แบบปริ้นออกมาธรรมดาธรรมดานะ คือแบบเนี่ย ให้ศิลปินมาออกแบบรูปกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็น On Cloud Monster Void นะครับ ATMOS นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition ของ On ที่ X กับ ATMOS นะครับ เป็น Unisex นะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับ ดูกล่องอ่ะ แค่กล่องก็หรูแล้วอ่ะนะครับ นะฮะ คือกล่องเนี่ยต้องเก็บไว้เลยนะ คือสาย sneaker รู้อยู่แล้วว่าเก็บกล่องอยู่แล้วนะครับ แต่กล่องตัวเนี้ยนะครับพรีเมียมมากๆนะครับด้านไหนเขาก็เขียน ATMOS แล้วก็มี คำภาษานะครับที่ฝากล่องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษห่อนะครับ เป็นสี ขาวนะครับ ตัดด้วยคำว่า ATMOS เป็นสีซากุระนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะให้เชือกมาสองสีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเอาสีชมพูมาผูกให้ดูเนี่ยนะครับ เนี่ยกล่องเนี่ยเก็บดีๆเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนะครับ การ์ดบางทีก็หายนะ <laughs> การ์ด นะครับ บางคนก็ทำหายนี่ก็ต้องเก็บไว้ในกล่องเลยนะครับ นี่ นะ สีสวยมากนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเชือกเนี่ยเขาให้มา2แบบนะ มีกรมท่าเนี่ย จริงๆคู่ตัวเป็นกรมท่านะ แล้วเขาให้สีซากุระมาสำรองนะครับ แต่ว่าผมเอาสีซากุระเนี่ยมาผูกอีกข้างหนึ่งให้ดูนะครับ เผื่อจะเป็นแบบใครอยากเปลี่ยนสีเชือกนะครับ นะฮะเนี่ย เห็นไหม นะครับ ตัวรองเท้าเองก็จะเป็นสีกรมท่านะครับสองข้าง นะฮะ สวย มากแล้ว limited แล้ว rare item มากหายากมากๆแล้วนะเนี่ยครับ อันนี้ผมผูกเชือกสีชมพูสีซากุระเนี่ย นะครับ ส่วนใครอยากจะผูกเชือกสีกรมท่านะ ก็เอาแบบ คู่นู้นเลยนะครับเนี่ยคู่นู้นเลยนะครับ ข้างนู้นไม่ใช่คู่นู้นนะครับนี่ นะสีซากุระรองเท้าก็สีกรมท่านะครับ แล้วลวดลายเนี่ยเขาก็จะเหลือบๆนะครับนี่ นะฮะ ตัว On Cloud นะครับ ตัวนี้เป็น On Cloud Void นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรองเท้า คือเป็น sneaker มากกว่ารองเท้าวิ่งอ่ะ ถ้าทำลายแบบเนี้ยนะครับ นี่ CloudTec นะครับ โฟม Helion นะครับ เนี่ยครับ ผมบอกแล้วเขาจะเหลือบๆแบบ ปีกแมงทับหน่อยนะ แต่ว่ามันเหลือบสีกรมท่านะครับ ตัว On Cloudtec นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับคอน เซปต์ว่านุ่มนะครับเสถียรนะครับด้านล่างเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเสถียรนะแต่ว่าที่ฝ่าเท้าเราเนี่ยตรงเนี้ยจะนุ่มนุ่มเลยนะครับ On Cloud Tube เหมือนกันนะครับข้างล่างเขาจะเสถียรนะตรงพื้นล่างเนี่ยนะครับแต่ว่าที่สัมผัสกับฝ่าเท้าเราจะมีความนุ่มนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาจะมาเสถียรหน่อยนะครับ เมือง On เนี่ย CloudTec ดีอย่างหนึ่งนะครับคือน้ำหนักเขาจะเบานะครับรูเนี่ยลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะเสถียรมากนะครับตรงนี้ Speedboard ให้มาด้วยนะครับ ตัว Speedboard ก็ไม่ใช่เหมือนกับ ถึงกับรองเท้าที่บังคับวิ่งเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับอันนี้ก็ยังแบบ เดินสบายๆวิ่งสบายๆอยู่นะครับ นะฮะ ตัว CloudTec นะครับโฟม Helion นะครับลวดลายนะครับ CloudTec นะครับตัวนี้นะฮะ โลโก้ On โลโก้ On เนี่ยจริงๆโลโก้ On เขาน่ารักดีนะเหมือนหัวเด็กเลย <laughs> นะครับเขาก็มาเย็บตรงด้านหลังนะครับเป็นวัสดุชิ้นเดียวก็มาเย็บตรง ท้ายรองเท้าเนี่ยครับตรงส้นรองเท้านะครับ ด้านในเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนถุงเท้านะครับส่วนตรงปลายเท้าเนี่ยนะครับเขาจะ กันนิ้วชนนะครับกันนิ้วชนตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นด้านในเนี่ยสีชมพูชมพูนี่คือเหมือนกับ คือใครเคยใส่ถุงเท้าที่มันแบบเหมือนกับใส่ sneaker แบบบางๆไหมนะครับใต้ตะตุ่มครึ่งเท้าอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเลยนะครับตัวนี้เขาเหมือนให้ถุงเท้ามาเลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นสีจริงๆรองเท้าสีกรมท่านะที่เหลือบชมพูเนี่ยคือมันเหมือนถุงเท้าเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ ใครเคยใส่ถุงเท้าแบบครึ่งเท้าอ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็ บางคนก็ไม่ชอบใส่ถุงเท้านะครับหรือใส่ถุงเท้าก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เขาก็ทำแบบ มีถุงเท้าเหมือนกับถุงเท้าซับมาให้นั่นเองนะครับก็เป็นหน้ารองเท้านั่นแหละนะครับแต่วัสดุคล้ายถุงเท้านะครับ แต่ทนนะครับไม่ได้บางย้วยเหมือนถุงเท้า ครึ่งเท้าที่เราเคยใส่กับ sneaker นั้นเขาจะบางมากๆนะครับตัวนี้ก็จะมีความหนาหน่อยนะครับลิ้นรองเท้าบางนะครับ insole นะครับสวยมากน่ารักมากนะครับ ก็จะมีคำว่า Atmos นะครับแล้วก็เป็นลายดอกนะครับนี่แล้วก็มีไล่เฉดสีนะครับด้านในเย็บแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับดูไว้เป็นของแท้นะครับเนี่ยของแท้เขาจะประมาณนี้เลยนะครับของปลอมมีไหมมีนะแล้วเนียนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ทำเนียนขึ้นเยอะนะ insole แค่ insole ก็สวยแล้วอะนะครับเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น On ตัวไหน insole สวยอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ โฟมนะครับโฟมตัวนี้ก็นุ่มนะ insole ที่ให้มานะครับ เนี่ย ไล่มาสีกรมท่ามาม่วงมาชมพู นะครับ Cloud Monster นะครับนี่ นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็หายากมากๆละนะครับเพราะว่า ลายด้วยลวดลายเขาเองด้วยนะรองเท้าที่ใส่ดีมากๆด้วยนะครับซึ่งทำให้หายากเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมเอา ตรงธงสวิตให้ดูนะครับหลายคนงงนะว่าธงสวิตหายไปไหนผมบอกหลายคลิปแล้วว่าเขาไปอยู่ข้างขวานะข้างซ้ายเขาไม่มี นะครับ insole สองข้างไม่เหมือนกันนะครับข้างขวาก็จะเป็น โลโก้ On Cloud นะครับด้านซ้ายก็จะเป็น Atmos นะครับ เชือกสีกรมนะครับ นะฮะ เชือกเนี่ยเขา reflect แสงด้วยนะครับลวดลายด้านในเนี่ยเป็น reflect แสง นะครับ สีกรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่เข้มๆหน่อยนะครับส่วนใครที่ ชอบให้มันมีสีตัดหน่อยก็ สีซากุระเชือกสีซากุระได้เลยนะครับนะฮะช่วงนี้ระวังของปลอมมากๆเลยนะครับแล้วก็มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะครับยิ่งตัวไหนเป็น limited หายากๆราคาสูงๆนะครับก็ยิ่งเนียนงานยิ่งเนียนนะครับคือตอนนี้ไม่ว่าราคาระดับไหนตอนนี้ปลอมเนียนมากๆนะครับต้องระวังด้วยนะครับนะฮะ ชื่อเชือกของปลอมเขาก็มีให้นะครับนะก็ต้องระวังด้วยนะครับก็ใครสนใจของแท้นะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับที่ Sneak Run TS นะครับ นะก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ บางคนก็ไม่ได้ของนะเพราะว่าไซส์ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ หายากมากๆเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมน่าเก็บนะครับ On เนี่ยเขาจะไม่เหมือนรุ่นยี่ห้ออื่นทั่วไปที่เก็บนานๆแล้วโฟมมันจะเปื่อยมันจะพังนะครับนะ On เนี่ยเขาโฟมฮีเลียนเขาเนี่ยอยู่ได้นานอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับสามารถเก็บได้ยาวๆนะครับเป็นรองเท้าสะสมได้เลยนะครับลายเนี่ยหาไม่โอ้โหผมไม่รู้ว่าจะ On จะทำอีกไหมด้วยนะครับเป็นลายซากุระแบบนี้นะครับ Limited Edition ก็ หายากมากๆนะครับนะฮะนี่ยังเป็น ลายซากุระแบบนี้เนี่ยโอ้โหหายากเข้าไปอีกนะครับส่วนใครสนใจนะครับของแท้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ Sneak Run TS วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ On Cloud Monster Void X Atmos นะครับเป็นลายซากุระนะครับรองเท้ารุ่นนี้ควรเก็บทั้งกล่องทั้งรองเท้าจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ